ดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์สู่งานอาชีพหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยใช้สัญลักษณ์ หรือการเขียนผังงาน flowchart นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มไปเขียนผังงานเรามาทบทวนก่อนนะคะนักเรียนว่าผังงานคืออะไรนะคะอ่าผังงานคือ แผ่นผ้าที่มีการใช้สัญลักษณ์รูปภาพและลูกศรนะคะ ที่แสดงถึงขั้นตอนการทำงานเพื่อจัดลำดับความคิด มาดูสัญลักษณ์แรกกันเลยดีกว่า สัญลักษณ์แรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมมนค่ะนักเรียน แสดงแทนค่าให้ถึง จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดของการทำงานนะคะ ต่อไปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทนค่าการทำงาน ต่อไปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแทนค่าการตัดสินใจนะคะ และสุดท้ายรูปลูกศรนะคะ แทนค่าทิศทางข้อมูลค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนเกี่ยวกับ การแสดงขั้นตอนการเขียน flowchart เกี่ยวกับอะไรเอ่ย การเดินทางไปโรงเรียนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเขียน flowchart ได้นั้น นักเรียนจะต้องมีลำดับก่อนค่ะว่า จะต้องทำอะไรอย่างแรกและและอย่างสุดท้ายนะคะอ่าอย่างเช่น เอามาดูก่อนนะว่าการเดินทางไปโรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรขั้นตอนอะไรบ้างอ่า หนึ่งคือต้องตื่นนอนในตอนเช้าก่อนใช่ไหมคะอ่าถ้าเราตื่นนอนในตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนี่นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งที่เรา list หรือว่าจดไว้นะคะว่าอ่าขั้นตอนที่หนึ่งคือการตื่นนอนในตอนเช้านะคะสอง อาบน้ำแปรงฟันนี่คือขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนอาบน้ำแปรงฟันค่ะ ไปดูขั้นตอนที่สามเลย แต่งตัวชุดนักเรียนอ่าแต่งตัวชุดนักเรียน สี่ รับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็ห้าเดินทางไปโรงเรียนนี่ก็จะมีทั้งหมดอ่าเราจะรีดลำดับทั้งหมดคือห้าขั้นตอนนะคะอ่าในผังงานเราจะมีห้าขั้นตอนนะอ่ะทีนี้เราจะไปดูกันว่าการเขียนผังงานนะคะ หรือ flowchart เขียนยังไงอ่าขั้นตอนแรกก็จะต้องมีจุดอะไรเอ่ยจุด เริ่มต้นใช่ไหมคะ มีจุดเริ่มต้น ต่อไปเขียนลูกศรค่ะ ชี้ทิศทางของข้อมูลว่าจะลงขึ้นหรือซ้ายหรือขวาอ่ะพอเราเริ่มต้นเสร็จแล้วเราจะชี้ลงนะคะ คือขั้นตอนต่อไปคือการตื่นนอนตอนเช้าอ่าอย่าลืมลูกศรแล้วก็ต่อไปขั้นตอนต่อไปคืออาบน้ำแปรงฟันอ่าต่อไปใส่ลูกศรแต่งตัวชุดนักเรียนอ่าขั้นตอนที่สี่ก็คืออ่ะขั้นตอนที่สี่จะเป็นการตัดสินใจนะคะว่าถ้าเราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปขั้นตอนต่อไปเลยแต่ถ้าเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยใช้เสื้อหลุดหรือใส่ถุงเท้าไม่เรียบร้อย เราจะกลับขึ้นไปแต่งตัวนะคะขึ้นไปที่ขั้นตอนการแต่งตัวกลับไปแต่งตัวตรวจสอบให้เรียบร้อยเมื่อเสร็จแล้วนะคะอ่าเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะรับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็เดินทางไปโรงเรียนเมื่อเดินทางไปโรงเรียนแล้วอย่าลืมอย่าลืมอะไรเอ่ยเมื่อมีจุดเริ่มต้นจะต้องมีจุดสิ้นสุดอ่าเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนคะอ่า สำหรับงานในวันนี้นะคะเป็นใบงานที่เจ็ดนะคะการเขียนผังงานคุณครูบุ๋มเดี๋ยวคุณครูบุ๋มจะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะอ่าเมื่อนักเรียนได้รับลิงก์เรียบร้อยแล้วคลิกเข้าไปจะเจอหน้าจอนี้ใช่ไหมคะอ่านักเรียนเจอหน้าจอนี้นะ
ใบงานในนักเรียน
ให้วันนี้นะคะคือใบงานที่เจ็ดค่ะเรื่องการเขียนผังงานอ่ะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการเดินทางไปโรงเรียนโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะเมื่อนักเรียนอ่าน คำชี้แจงเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนมาพิมพ์ชื่อก่อนนะด้านล่างคลิกหนึ่งครั้งนะคะพิมพ์ชื่อคุณครูปุ่มชื่อเด็กหญิงพอใจชั้นหนึ่งทับหนึ่งเลขที่ห้าสิบนะคะอ่าเลขที่ห้าสิบคลิกก่อนนะ อ่าห้าสิบ เมื่อพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มทำได้เลยอ่ะขั้นตอนแรกคือจุดเริ่มต้นอ่ะวางอ่ะขั้นตอนที่สองอ่ะครูบุ๋มจะ อาบน้ำแต่งตัวเลยอ่ะครูบุ๋มจะอาบน้ำแปรงฟันเลยอ่ะเสร็จแล้วนักเรียนก็เรียงไปจนกว่าจะครบนะคะอ่ะเมื่อเรียงครบเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนกด finish ค่ะลูก finish นะคะเรียนกด finish เสร็จแล้วให้มาคิดคลิกคำว่า check my นะคะอ่ะ check my เมื่อเช็คเสร็จแล้วนะคะจะมีคะแนนขึ้นมาแบบนี้อ่า เมื่อได้คะแนนแล้วให้แคปหน้าจอนะคะให้เห็นทั้งหมดนะคะนักเรียนคะให้เห็นทั้ง คะแนนแล้วก็ ชื่อด้วยนะคะอ่า เมื่อแคปเสร็จแล้วส่งมาที่โน้ตนะคะโน้ตโน้ตส่งงานของ ของ เมื่อแคปรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งในโน้ตส่งงานวิชาคอมพิวเตอร์นะคะเราจะมาทบทวนก่อนนะคะว่าการเขียนผังงานเนี่ยให้จะให้ทำยังไงก่อนอะมาทบทวนนะคะ วันนี้อ่ะก่อนจะหมดชั่วโมงเราจะมาทบทวนก่อนนะคะว่าการเขียนผังงานคือการใช้สัญลักษณ์หรือลูกศรในการเขียนผังงานอ่ะจะมีสัญลักษณ์ทั้งหมดทั้งหมดสี่สัญลักษณ์นะคะนักเรียนอ่ะ ขั้นตอนการเขียนคือก่อนที่เราจะเขียนผังงานนะคะเราควรจะมีลำดับขั้นตอนหรือเขียนลำดับขั้นตอนไว้ก่อนเรียงไว้ก่อนเลยว่าขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรต่อไปนะคะเราต้องมีขั้นตอนในใจก่อนเมื่อมีขั้นตอนในใจแล้วเราจะเอาสัญลักษณ์เนี่ยไปเขียนลงไปแล้วก็เอาข้อความเขียนลงไปนะคะนักเรียนอ่ะ เมื่อเสร็จแล้วอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้ยากไหมคะนักเรียนอ่าฝึกไว้ค่ะนักเรียนคะฝึกการเขียนผังงานเพื่อลำดับความคิดของเรานะคะงั้นวันนี้คุณครูบุ๋มไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ